สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ในเกม Garten of Banban แปด กันนะคะ สำหรับในภาค แปด เนี่ย มันก็จะยังเป็นตัว demo อยู่นะ แต่ว่าเป็น demo ตัวใหม่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่า Garten of Banban แปด เนี่ย จะมีเรื่องราว demo ยังไงกันบ้างไปกันเลย เราก็กดที่ New Game กันก่อนเลย พอเขามาถึงเขาก็จะเป็นภาพขาวดำและมีประโยคที่บอกว่าสำหรับผู้ปกครองพ่อแม่ที่กำลังออกตามหาลูกของคุณที่หายตัวไป ในเวลาเช่นนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ดูเหมือนว่าเจ้านี่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนบันบันเลยนะ หรือว่าเขาเป็นคู่แฝดของบันบันกันแน่ ดูท่าทางสีหน้ารูปร่างและสีผิวเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนกับบันบันสักเท่าไหร่เลย
แต่หน้าตาเขาดูเป็นคนดีเป็นคนดี
อืม ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่าสำหรับภาคแปดเนี่ยอ๋อตอนนี้เราก็ตื่นขึ้นมาจากเตียงของคนไข้อีกแล้วเหรอคล้ายๆกับต่อจากภาคที่แล้วอะนะ
เราป่วยบ่อยเนาะ
หรือต่อจาก part ที่แล้วนี่แหละ เฮ้ย เราไม่ได้ป่วยนะ เราโดนลักพาตัวมาทำการทดลอง
งานเข้าอะดิ
นี่มันห้องทดลองอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงได้จับคนมาทดลอง แล้วก็จับชาวเมืองมาทดลองล่ะ
เฮ้ยมีน้ำเขียวด้วย
เฮ้ยไม่ใช่น้ำมันถังกัมมันตภาพรังสีฮ่าฮะดูคอมพิวเตอร์ดิ นี่มันรุ่นไหนอะเนี่ย เขาเลิกใช้ซีดีกันยังเนี่ย
โอ้โหดูจอดิจอยังจอนู้นอยู่เลยดูข้างหลังเลยเบลเลอร์เลย
โอ้โห จะแฮกข้อมูลก็ไม่กล้าแฮกเลยเนี่ย
เดี๋ยวติดไวรัสนะ
แล้วใช้รีโมทเปิดประตูดูเนาะชเวียบประตูเปิดแล้วออกไปดูดิ เฮ้ยไม่เห็นมีใครเลยอะ
เฮ้ยทางสะดวกรีบหนีกลับบ้านดีกว่า
ที่นี่เหมือนจะเป็นห้องทดลองอะไรบางอย่างนะ แล้วห้องนี้ไปต่อได้หรือเปล่า ห้องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องวิจัยนะ มีคอมพิวเตอร์อยู่ด้วย แล้วเขาก็ปลูกต้นไม้ไว้ด้วย
โอ้ยเห็นแล้วเมื่อยเลยอากาศน่านั่งพักจังเลย
ต้นไม้ก็เสมือนจริงมากเลย เฮ้ยอ๋อเขาไม่ให้นั่ง เฮ้ย หล่นเลยอ่ะ
หัวแตกเลย
เขาไม่ให้เรานั่งพักอ่ะ เขาต้องการให้เราเดินต่อ เราต้องไปสืบหาลูกของเราว่าลูกของเราเนี่ยหายตัวไปจากที่ไหน แล้วตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ห้องนี้ ห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องทดลองนะ ดูดิ เฮ้ย น่าสงสารน่ะ พวกชาวบ้าน แย่แล้ว ชาวเมืองเซเลน
นอนพังงาบพังงาบกันใหญ่เลย
เหมือนเขาจะหายใจไม่ค่อยออกนะหายใจเสียงดังมากเลย
ว่าแต่ว่า แล้วสองคนนี้เขานั่งรออะไรอยู่แล้วเนี่ยทำไมเขาไม่รีบหนีไง
นั่งรอคิวผ่าตัดหรือเปล่าได้กำลังจะโดนทดลองนะ รีบหนีไปเร็ว เฮ้ยทำไมฉันคันจังเลยเนี่ยสงสัยจะโดนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ เฮ้ย มีรูปเจ้าฟูฟโมด้วยเหรอ เฮ้ย อันนั้นมันเจ้าตัวเนี้ยเหมือนบันบันเลยแต่เป็นตัวสีน้ำเงินน่ะ
เอ้ยมันแปลกๆแล้วตรงนี้มันต้องเป็นรูปบันๆไม่ใช่เหรอ
ฟูมโบ้เหรอ เฮ้ย ทำไมเขามาแทนบันบันล่ะ
แล้วบันๆหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ดูเหมือนแปลกๆไงก็ไม่รู้ออกประตูไปก่อนดีกว่า เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอ่ะ โดนทดลองอยู่ในน้ำเขียวอ่ะ ดูนี่ ตัวนี้ก็นอนอยู่บนเตียง โอ้ย โดนเขาไปทดลองในกัมมันตภาพรังสีแล้วอ่ะ
โอ้โหเขียวอือเลยถ้าทางเขากำลังเต้นระบำใต้น้ำกันอย่างมีความสุขเลยนะ
เขาหายใจไม่ออกค่ะเปล่า แล้วเขาจะออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยรีบไปดีกว่า แถวนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว โอ้ยในอำเภอ ในที่สุดก็เจอในอำเภอแล้วโอ้ฉันดีใจที่ได้เห็นคุณยังสบายดีนะฉันต้องการให้คุณช่วยอะไรบางอย่างฉันคิดว่าเราได้พบบิตเตอร์กิตเตอร์แล้วแต่ว่ามีบางอย่างผิดปกติในตัวของเขาตามฉันมาสิให้เราต้องวิ่งตามนายอำเภอไปนะนายอำเภอจะพาเราหนีค่อยๆตามนายอำเภอไปอ๋อ
เอ้าสวัสดีครับ
เฮ้ยบิตเตอร์กิตเตอร์ได้โดนทดลองเหมือนกันเหรอใครกันนะจับเขาไปทดลองอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าในอำเภออะหรือว่าเขากำลังจับพามารักษา
นายอำเภอรู้ไหมแต่ฉันก็ไม่รู้ เฮ้ยลักษณะอย่างนี้ไม่เหมือนรักษาเหมือนเอามาทดลองมากกว่านะ
ก็ภาคที่แล้วเขามองเทงอยู่ไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะดีเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยเป็นเสียงฝีเท้าวิ่งอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยนะรีบไปกันเถอะ
นายอำเภอไปแล้วที่นี่ไม่ปลอดภัยนะนายอำเภอเฮ้ยมีลิฟต์ด้วยเหรอ
อย่ามายืนไว้อะไรนาน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครวิ่งมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรกันเฮ้ยไอ้เจ้าตัวสีฟ้ามันวิ่งมาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีก็วิ่งมาใส่นายอำเภอ ย่าแล้วเฮ้ยอะ นายอำเภอต่อยหมัดเดียวหงายท้องเลย
โอ้โหหมัดตรง
รีบไปที่ลิฟต์ฉันจะจับเขาไว้เองนายอำเภอจะจับเจ้าตัวสีฟ้าไว้ให้เรารีบไปที่ลิฟต์ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเราจะรีบขึ้นลิฟต์ไปนะ
<laughs> ไงเงือบ เอออย่าได้มีปัญหากันในอำเภอนะอ้อมนะ
สอยหมัดเดียวหงายท้องเลยนะ
หงายเงือบไปแล้วน่ะ
ตอนนี้เราจะต้องรีบขึ้นลิฟต์หนีออกไปนะนายอำเภอเขาจะถ่วงเวลาไว้ไปไปมาๆเนี่ยนายอำเภอเขาช่างเป็นคนดีเหลือเกินเราขึ้นลิฟต์มาชั้นไหนแล้วเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนใครคุยอะไรกันน่ะ
เฮ้ยนั่นมันบันบันนี่นะใช่ย่ออ้าวเฮ้ยเขาลงไปกองแล้วอ่ะ
ไฮสวัสดีไม่เจอกันนานเลยนะขอบคุณนะบันบันที่ช่วยปลดปล่อยฉันออกมาและตอนนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้ว <laughs>
อ้าวเฮ้ยงานงอก
เฮ้ยนั่นบันบันตัวจริงนี่นะฟุมโบเฮ้ยฟุมโบนายทำอะไรบันบันน่ะกรรมการเฮ้ยเขาจะเห็นเราเปล่าเขาไม่เห็นเรา
เขาไปแล้ว
หรือเขาแกล้งไม่เห็นก็ไม่รู้เราไปดูบันบันก่อนบันบันยังอยู่ดีหรือเปล่าโอ้โหบันบันในน่วมไปแล้วอ่ะ
โอ้ตัวเขียวเลย
ลูกตาหลุดด้วยอ่ะโอ้ยบันบันเหมือนนายจะแบบตัวเปื้อนกัมมันตภาพรังสีนิดหน่อยนะ
ไม่นะมันบานตื่นสิ
บันบันตุยไปแล้ว
โอ้ไม่
เกิดอะไรขึ้นกับบันบันน่ะโอ้ยต้องมีคนสวมรอยเป็นบันบันแน่ๆเลยมีคนอยากเป็นตัวแทนบันบันโอ้ยรีบออกไปกันอ้าวนี่ก็นั่งกันเฉยเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ย
เขายังไม่รู้ตัวดิ
อ๋อหรือว่าเขากำลังนั่งหลับอ่ะหรือว่าชาวเมืองพวกนี้ยังไม่รู้ว่าที่นี่คือห้องทดลองอุ้ยเขากำลังจะวิจัยอะไรกันแน่อ้าวรถชนเฮ้ยเขาบอกแล้วว่าห้ามเมาแล้วขับเมาไม่กลับอะเข้าใจหรือเปล่า
โอ้ต้องจับเป่าซะหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวจะไปตามรถพยาบาล ambulance มาให้นะรอเดี๋ยวนะเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะดูเหมือนจะมีเจ้าตัวสีเหลืองอยู่ข้างในด้วยนะลองเข้าไปดูดิเขาบอกว่าเป็น painting workshop นะ
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมฮัลโหล
เฮ้ย เข้าไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะแล้วปุ่มมันหายไปไหนอ่ะ
เอ้ยปุ่มมันหายอ่ะ
เฮ้ยใครคว้าปุ่มไปอ่ะ
ไปหาก่อนดิ
ปุ่มอยู่ไหน
เอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไฟส่องอยู่ นี่ไง ปุ่มเปิดประตู ต้องใช้อันนี้แน่ๆเลย
อุ้ยอย่าให้รู้นะใครอะปุ่มมาขว้างไว้ตรงนี้เนี่ย
แต่ว่าต้องขึ้นไปเหยียบนะ ใช้รีโมทเปิดบ่ได้ หลังจากนั้นเรากลับมาที่ประตูทางเดิม ประตูเปิดแล้ว เราลองเข้าไปดูดิ เหมือนก็จะเป็นห้องวาดรูปเลยอะหรือว่าห้องศิลปะนี่แหละ
อุ้ยมันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะอ้อมเราจะเข้ามาทำไมล่ะเนี่ย
แต่พื้นไม้ปาเก้นี่มันหยองไงนะ แล้วลองเปิดประตูเข้าไปอีกชั้นหนึ่งดิ เฮ้ยเดี๋ยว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 เหมือนจะเป็นศิลปะอะไรบางอย่างอะ
อ๋อหอสวยมากเลยดูสิ
สวยมากเลยยังไม่ได้วาดเลยสักอย่าง
ไม่มีอันไหนวาดเลย
แล้วคนวาดไปไหนอ่ะ เออมีแต่แผ่นกระดาษอะแต่ยังไม่มีใครวาดรูปเลยอ่ะ ขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีมากเฮ้ยไอ้เจ้าตัวสีเหลืองจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ มันยืนอยู่ข้างบนชั้นสองอ่ะ
หรือว่าเขากินจิตรกรที่นี่ไปหมดแล้วอ่ะ
เอ้ย นี่มันมันจะดูดเลือดเราไหมอ่ะ หน้าตามันเหมือนยุงเลยอ่ะ เอ้ย อย่าพยายามวิ่งหนีฉันเลยนะ ไม่มีใครหนีรอดไปจากที่นี่ได้หรอก <laughs>
บรรลัยแล้วอ้อมวิ่งเลย
เฮ้ย ไม่ให้วิ่งหนีแล้วก็จะวิ่งหนีมีอะไรหรือเปล่า
ไปแล้ว
ไปแล้ว เธอคิดว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหนเหรอ เธอคิดว่าเธอจะหนีรอดเหรอ เธอคิดผิดแล้ว ไม่ว่าเธอจะหนีไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ฉันจะตามหาเธอให้เจอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว จะเจอกันไม่ใช่ง่ายๆนะขอบอกไว้ก่อนฉันมีบอดี้การ์ดเป็นนายอำเภอนะเข้าใจเปล่า หลังจากนั้นเราต้องขึ้นลิฟต์หนีออกไปนะ ขึ้นลิฟต์ก่อนหนูไม่น่าไปเจอตัวสีเหลืองนี่เลยอ่ะ
บอกแล้วอย่าหนีเข้าตึกอ่ะ
โอเค ขึ้นลิฟต์มาอีกชั้นหนึ่งแล้ว หวังว่าจะไม่เจอใครอีกนะ เฮ้ย ทางโล่งโปร่งสะดวกก็เนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
ถ้าทางจะปลอดภัยแล้ว
เฮ้ย อย่าคิดหนีซะให้ยากเลย เธอไม่มีทางหนีรอดไปจากที่นี่ได้หรอกนะ
ไอ้น่าจริงก็จับให้ได้ด
ใครพูดอะใคีรพูด
บื้ออ้าวเฮ้ย
เฮ้ย ไม่มีใครหนีรอดไปจากที่นี่หรอกนะเฮ้ย ตัวที่มันโดนทดลองนี่มันออกมาแล้วนี่
มาจากไหนกันเต็มเลยเอ้ยวิ่งเร็วอ้อมวิ่งเร็ว
เฮ้ยแย่แล้ว โอ้ย เฮ้ย มันมากันเต็มเลยสี่ตัว
โอ้โหตายแล้วว่ะ
เฮ้ย วิ่งแข่งกันนะโอลิมปิกเหรอเฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามานะไฟ เฮ้ย วิ่งคูณร้อยเมตรเลยนะเว้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้โห
เฮ้ย exit ทางออก เร็วเข้าในอำเภอในอำเภอเราอยู่ที่ลิฟต์แล้วเออโอ้ตามมาติดๆแล้ว
ยังจะมีอารมณ์หันไปดูอีกโอ้โหใกล้มาก วิ่งเร็ววิ่งเร็วไม่ทันแล้ว
จังหวะนี้ก็โกยดิ อย่าให้มันจับได้นะ มาเร็วพักพวก มาขึ้นลิฟต์เร็ว ฉันรอเธออยู่ เร็วเข้า รีบหนีเร็ว
โอ้ยรอดไปที
เฮ้ย นายอำเภอขอบคุณมากเลยนะที่มารอรับนะ ถ้าไม่ได้นายอำเภอมารอรับแล้วก็อย่าแน่เลยโอ้ยจำอะไรไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นเกิดอะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่จำอะไรเลยโอ้ยมันน่ากลัวชะมัดเลยนายอำเภอ นายพาฉันมาสืบอะไรเนี่ยแล้วลูกของฉันหายไปไหน ฉันต้องตามหาลูกของฉันให้เจอ โอ้นี่ก็นอนพังงาบพังงาบว่าน่าสงสารจุงมีคนให้ยาเขายัง
ดูจากสภาพไม่น่ารอด
เอ้ยนั่นมันไอ้
จัมเบอร์จอนนี่นะ
ไอ้ ไอ้ยังมาจอดดูเหมือนว่าจะถึงจุดจบของเธอแล้ว
เฮือ
เอาเฮ้ย ยังเป็น demo ถึงได้จบแบบนี้ใช่ไหมโอเคได้ไปละ เดี๋ยวเรารอต่อตอนต่อไปกันแล้วกัน ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะตุยหรือว่าเราจะหนีทันกันแน่เนาะ โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็เล่นเกม Garten of Banban แปดไปแค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ demo ออกตัวใหม่ๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมลงคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย